สวัสดีครับวันนี้มารวยผ้ามาตามในทางของอาจารย์สมหมายนะครับ เพิ่นให้แตกนะครับทั้งเลขวิ่งนะครับ วิ่งหกแตกบนรางสองหกหกสองแตกบนแตกล่างอีกนะครับสำหรับในทางของอาจารย์สมหมายสุดยอดดีเลยนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนบ้านฟังเล่าในงวดวันที่สิบตามต่อเลยนะครับด่วนๆสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
วันนี้มาติดตามในทางอาจารย์สมัยที่เขานำไปตือเนาะ
ค่ะ
เอานะครับล่าสุดอาจารย์สมัยเขาหกสองเด้อนะครับ เต็มเต็มๆเด้อนะครับหกสองสองหกสุดยอดเลยนะครับฝาเพิ่นกระลุดมาสองสามงวดงวดนี้เพิ่นว่าแก้มือน่ะแก้มือเอาให้รวยเลยเพิ่นว่า
เข้า เข้าตรงตัวเลยค่ะ
เขาคักได้เป็นตัวเอ้ยเพิ่นนะเพิ่น
เข้าแบบบ่ได้กลับ
อืม
งวดนี้เพิ่นคือให้บ่หลายตัวปานใดเนาะ
เพิ่นใจหายหลายเพิ่นเลยบ่ให้ตัวกันเลยเพิ่นว่า
เอ้ งวดนี้
เออ
คือให้ตรงตัวอยู่เนาะ
เนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยเบาดอกเครียดแล้วแล้วว่าอืมเอาตรงตัวไปเลยแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวมารวยครับไปตีโทรหาเพิ่นกันเด้อครับ
ก็
ก็ว่าว่างตะโดนละมารวยค่าร่วมทีมอยู่ เอาอาจารย์แก้ไม้แก้มือสำเร็จแล้วนะครับคงจะเขาตอนนี้คือเขาเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืมสวัสสวัสดีครับอาจารย์สมัยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
อ๋อเป็นไงอาจารย์ถอนทุนเบิดขึ้นไป ลูกค้า
ว้ายอยู่อันแม่อันเข้าห้องไอซียูอยู่จังใส่น้ำเกลืออยู่
โอ้ยผู้ขายขายเด็กเขาต้องแก้วะอาจารย์เออ
เอออยู่ห้องไอซียูเข้าน้ำเกลือแต่เมื่อคืนนี่ลูกทีมมามาแจ้งผม
ก็ไปจะไปเขาเนาะอาจารย์มันหน่อยตัวเนาะเอออาจารย์เองเขียนเลยเนาะ
บ่แล้วมันน่ะมันล่างมันบนนะ
เออตัวเดียวบนล่างเลยเนาะ
มันแตกล่างแตกบนที่
ครับวิ่งเขาอีกก็เนาะอาจารย์
อันเนี่ยอันบ่ล่างไงที่มันมันคักมันแน่มันว่า
เออ
มันเรียกหกว่าสั่นเลยมันขันเอาอยู่หาหกแล้วก็หกสองเออหกสองสองหกบัดนี้ก็วิ่งหกอีกมันมาหกแห้งมันว่า
อ่าครับ
ลูกที่บอกตอนผมฟัง
อ
เลืข
ม
เลขเป็นยังไงยังแปลว่าหกหกสองหกหกสองแตกล่างแตกบนบัด
แตกล่างแต่บนแตกวิ่งอย่างแม่สามเด้งเลยเนี่ย
สีเด้งหมดเลย
ยังอาจารย์มีหนาน้ำบ่อาจารย์
เจอไปสีเด้ง
ที่
สีเด้งตัวหกสองสองหกนี่ก็ล่างบน
อ่า
วิ่งหกอีกก็ล่างบนอีกเอา
อ่า โอ้มีหกหลังบนนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ผู้นี้ แบบ
เอามันออกตัวเดียวกัน
แม่สีเด้งด้วยนี่
เลขออกตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่าง
สีเด้งอยู่หมอรวย
ตายเลย <laughs> ขอให้ชิวเลย
เขาน้ำเกลือแต่มาเพื่อนลูกที่มอได้หดหน้าหมอกันแม่ว่าถ้าเจอเมียฝรั่งตักเอา
มวนมาเนี่ยนะอาจารย์นะได้บนเขาคักเนาะโอ้ยจะได้เขา
เดี๋ยวผมเลขผมนี่มันสำคัญในยังว่าคันเขามักออกกลางออกบนใส่กันโลดแน่
ครับผมอืม
อืมแบบ
อาจารย์นับได้กันสามเด้งสี่เด้งแม้แต่เฮียนับได้กันได
มันหกสองกับเลขผมส่วนมากกันออกคือตรงๆโลดยังว่าหกสองโลด
ครับผม
อืม แต่ว่ามันมันเจอล่างอีกที่สองหกอีกบาทอ้าวเมียฝรั่งห้องขับทีบเลยลูกทีมว่า
อ่า ดีใจดำดีใจน้ำอาจารย์
ออกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ
เออครับ สุดยอดเลยนะครับ
เอ้าวิ่งวิ่งอันนี้หกก็วิ่งล่างวิ่งบนอีกแตกล่างแตกบนอีกอยู่กลางหัน
ว่าขอไอซียูได้จะน่าอาจารย์เนาะเออ
โอ้ย เออมาคักมาแน่แท้
อืม
เมียฝรั่งผู้เดียวอัน มันเมื่อนักเนี่ยมันก็ได้แสนกว่าหั่นนะ
ครับใครอยู่ดอกอาจารย์ผู้เขาจะทุนหลายเนาะ
เอาเขาทุนหลายมันว่าเลขสองหกมันมาเลขเคยเที่ยวมันว่ามันมักหั่นนะ
แม่นแม่นอาจารย์เลขเลขแล้วมันเรียนข้อเก่าตัวอาจารย์
เออมันแล่นข้องเก่ามันแค่ขายสีหานะอะ
ครับ
มันว่านะ มันมาเขามาหาผม
อ๋ออ๋อ
มือตอนแรกหั่นนะมันก็เลยว่าอาจารย์ในมาห่วยมันก็อยู่ในนี้แล้วทั้งนี้ว่าหาหกหกหกหาหกสองหาหนึ่งหาเก้าแต่อาจารย์มักหาหนึ่งกับหาเก้าว่ะ
อ่า
เนี่ยฝรั่งข่อยมักเลขหกกว่าสิซื้อหกสองล้านนางมันเลขข้องเก่ามันว่ะ
อืมครับครับ
มันเลยตำเอาบัดนี้โอ้ย
ครับครับครับอาจารย์
ตายตายจังว่าแม่เป็นลมฉะนั้นพันพืชเขาเลยหมดเลย
ครับผมอ่ะพร้อมแล้วครับอาจารย์ จับวิ่งเลยครับผม
พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
วิ่งสองกับศูนย์เด้อ
ครับผมสองกับศูนย์บนล่างก็นะอาจารย์เนาะ
บนล่างสองเก้าสองสี่
อืมสองเก้าสองสี่
แล้วก็ศูนย์สองศูนย์หก
เอาเอาไหมนะอาจารย์ยังก่อนอาจารย์
ศูนย์สองกับศูนย์หก
อ๋อศูนย์สองศูนย์หก
ครับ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 อ่าเบิ้ลกันไว้ในเด้อสองเบิ้ลกันไว้ในสองสองกับสามสาม
มีการว่าอาจารย์มือ อ๋อเบิ้ลเด็กเบิ้ลเป็นตัวกันนะอาจารย์เนาะ
เออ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 เบิ้ลสองสองสามสาม
ครับผม ครับนี่ว่าอาจารย์
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ครับผมเดี๋ยว
วงกลมเนี่ยเด้อ
ครับวงกลมตัวใดอาจารย์
วงกลมมันสองเก้ากับศูนย์สองเด้อ
กับศูนย์สองนะอาจารย์เนาะ
อ่า
ครับเดี๋ยวให้แอดมินเสียงหวานเพิ่นนั่นอาจารย์เพิ่นชวนให้ฟัง
ครับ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 
เอาเลยแม่ตุ้ยเฮาชวนอาจารย์ฟังนนถือคือกันวะ
ค่ะวิ่ง วิ่งสองกับศูนย์บนล่าง จับคู่สองเก้าสองสี่ศูนย์สองศูนย์หกเบิ้ลสองสองสามสามเด้อค่ะ
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องครับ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 
ถูกต้องนะอาจารย์นะครับโอ้งามครับงามงาม
ค่ะ
ครับครับครับ
โอ้ถือใจเราอาจารย์
โอ้
นี่ล่ะ FC มักสิล่ะอาจารย์ที่เทียมันเขาจะได้เด้งนะ
เลขออกตัวเดียวกันเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อวาน
อืม แก้มือแก้มือยังสวยงามเลยอาจารย์
โอ้ผู้ใดซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ห่วย ถ้าถ้าผู้ใดสิมักเม็ดเดียวเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดอย่างนี้ก็คือนี่สองเก่าเลย
เอ้ยตัวเก่ามาอีก
อืม ไม่มันกินจ้อๆๆทำไมละ
มันมักปีนเด้มันมัก มันมักปีน มันมักปีนนะสองหกมันเคยปีนเป็นสองเต่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เลขล่าวมันอยู่ใกล้ๆกันนี่ได้เลขล่าวนี่
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะจักมันได้ออกไป
โอ้
มันจะจะจอก
เอาเอาเอา
อืม
จะจอกกันหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
มันจะจ่อๆกันนี่
ครับผม
ครับผมครับผมครับผม
เอาขอบคุณอาจารย์หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง FC ที่เรานะครับก็ขอให้อาจารย์อยู่มันคนเยืน
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นลมโพลมไส้ให้ทั้งช่องโดนเลยอาจารย์
ครับผมครับผม
FC
นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าก็จบไปแล้วเด้อนะครับสำหรับอาจารย์สมัยครับ เออเลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
วันนี้วันที่สิบเด้อนะครับเพิ่นให้มาแล้ว
ค่ะ
วันที่สิบนะครับธันวาสองห้าหกแปด
ค่ะ
แกมือสำเร็จนะครับ เอาแบบ เอ่อเมีย
แม่เป็น
เจ้ามือนี่
เขาน้ำเกลือ
เขานำเกลือเลย เอาไอซียูเลยมันว่านะครับ แตกหกบนรางแถมสองหกหกสองบนรางอีกเนาะ
ค่ะ
แต่ทั้งเหล็กวิ่งแต่ทั้งเหล็กจับกู
ค่ะ
นี่ล่ะอาจารย์สมัย FC มังน้ำมันนี่ล่ะน้ำเป็นเขาเขาคักเขาแน่เนาะเออถือว่าแกมือสำเร็จเด้อนะครับ เอาวันนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ ก็มีเลขวิ่งสองกับศูนย์เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
สองกับศูนย์บนล่างเด้อนะครับจำให้สองเก้าสองสี่ศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์หกนะครับเลขเบิ้ลเพิ่นให้มากันนะครับสองสองสามสามเนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทางช่องโชคดีมีชัยกับอาจารย์สมัยในวันนี้เด้อนะครับขอบคุณอาจารย์สมัยหลายที่แบ่งปันให้พี่น้อง FC เฮาตลอดเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นกับว่าหวังนะเฮาดอก FC โชคมาก็ต้องคอยแบ่งปันกัน
ค่ะ
แบ่งปันเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นให้เป็นการแผ่บารมีเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นช่วยเหลือคน ตัวอาจารย์เนี่ยเราก็อุดหนุนบำรุงวัดป่าเนาะ
ค่ะ
ให้บ้านเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นได้ไปเพิ่นก็มีแต่สร้างประโยชน์เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง FC ขอ FC ชมมานำเพิ่นอีกในงวดวันที่10เด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ